สวัสดีครับนายฮ้อยเกษตรครับผม วันนี้นะครับผมมาพบกันในวันที่ สิบสี่ นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับผมก็ ขอขอบพระคุณนะครับ ผมสำหรับลูกค้านะครับ ซึ่งท่านเดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อมารับฟาง นะครับ ที่โกดังนายฮ้อยนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ผม นี่ครับผมทีมงานก็กำลังจัดเรียงนะครับ ผมอันนี้เป็นรถของลูกค้านะครับมา มารับเองนะครับ ผมแล้วก็เรามีพนักงานนะครับ ขนแล้วก็จัดเรียงให้ด้วยนะครับ ผม นะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งใส่ได้แถวเดียวนะครับ วันนี้ออเดอร์ก็สามร้อยก้อนนะครับ มาจากจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ ผม นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ผม เดี๋ยวนะให้รีวิวให้ชมนะครับ เป็นไงครับ ทีมงาน อ่าเอาครับผมเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้เสร็จนะครับ ลูกค้าท่านเดินทางมาไกลนะครับ ผมท่านก็ ไม่รู้ออกบ้านตั้งแต่กี่กี่โมงนะครับ ผมไม่ได้สอบถามนะครับ ผม โอ้ถือถือว่า เดินทางไวอยู่นะครับ จากบึงกาฬมานี่ ออกบ้านตั้งแต่หกโมงกว่านะครับ ผมมาถึงก็ประมาณแปดแปดโมงเกือบเก้าโมงนะครับ ผม
นับด้วยนะท็อปยี่สิบรอบ
นี่นะครับ นี่นะครับ ทำลักษณะนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ฟางสวยๆนะครับ ผม แห้งๆสวยๆนะครับ เป็นฟางใหม่นะครับ ของเรานะครับ เน้นเป็นฟางใหม่ตลอด อ่าทุกทุกปีนะครับ ผมถ้าฟางเก่าเราจะเอาไปคลุมต้นไม้นะครับ เราไม่ ไม่มาส่งขายให้ลูกค้านะครับ นะครับ เอ่อ <laughs> เอ่อทีมทีมงานบอกว่าฟางฟางเก่าเก็บไว้กินเองนะครับ ว่าทีมงานนี้ไม่กินข้าวนะครับ กินฟางนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับ ผม เดี๋ยวมารอติดตามชม อ่าตอนเรียงเสร็จนะครับ ผมแล้วก็ส่งลูกค้ากลับบ้านนะครับ ผม ติดตามนะครับ ครับผมตอนนี้ก็จัดเรียงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมลูกค้าก็กำลังจะเดินทาง กลับบ้านนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนส่งลูกค้านะครับ ผมเดินทางปลอดภัยครับพ่อครับผมครับผมขอบคุณมากครับ โชคดีเด้อครับ โชคดีครับผมเดินทางปลอดภัยครับ ไปแล้วนะครับ ผมออเดอร์วันนี้นะครับสามร้อยก้อนนะครับ ผม นะครับ โดยการจัดเรียงของทีมงานนายฮ้อยนะครับ ผม นี่นะครับ ผมก็จัดเรียงให้ลักษณะนี้เลยนะครับ ผม โอเคนะครับ เดินทางปลอดภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ